ค่ะอาจารย์
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ลูกขอถวายการสอนพระบาลี ขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 นมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เราจะสอนแปลธรรมบทเรื่อง เอ่อจักขุบาลภาคหนึ่งนะคะ ต่อจากของที่แล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่าวันนั้นเราแปลไปถึงอ่าอากาสิไปแล้วนะคะ เอ่อ ตอนนี้เวลาแปลก็ดูอย่างนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีฟันหนู เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่มีฟันหนู แปลว่าตัวนี้เป็นจุด full stop อยู่ตรงนี้ แปลว่าตรงนี้หนึ่งประโยคนะคะ จุด full stop อันนี้เป็นเลขอะไรคะ เลขนอก เราก็แปลจากตรงนี้ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้พอเราดูประโยคต่อไป ประโยคต่อไปตรงเนี้ย แล้วมันก็จะมีขึ้นเอ่อตรงนี้นะคะ เลขในนะคะ เราก็ใส่วงเล็บไว้เลยนะคะ เลขใน แต่ตรงเนี้ยด้านนอกเนี่ยเป็นเลขนอก แล้วตอนนี้ก่อนที่เราจะขึ้นตรงฟันหนูเนี่ย อ่า เราก็จะมาดูไอ้ตรงนามังนะคะ นามังเนี่ยนะ เสร็จแล้วตรงนี้เราเห็นปุ๊บ เราก็รู้แล้วว่านี่เขาเรียกอะไรคะ ประโยคแบบนี้เขาเรียกว่าประโยคตั้งชื่อ ประโยคนะคะ ตั้งชื่อ เราก็เรียนมาแล้วนะ ประโยคตั้งชื่อ อ่า อันนี้คือของเก่านะ ที่เราเคยเรียนมาแล้ว ประโยคตั้งชื่อ เวลาเราเห็นตรงนี้มีฟันหนูใช่ไหมคะ ประโยคตั้งชื่อเราจะเห็นไอ้ตัวนามังตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัววัจนังนะคะ เราก็จะเปิดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เอ่อ เวลาประโยคตั้งชื่อ ประโยคตั้งชื่อน่ะ เราจะต้องขึ้นอะไรคะ ต้องขึ้นไอ้ตัววัจนังมาเปิดอิติเสมอนะคะ ก็หมายความว่าตัวเนี้ยเราต้องโยกมาวัจนังเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราทำไมคะ มาเปิดตรงไหนคะ เปิดไอ้ตรงเนี้ยฟันหนูอิติ เอาอิติมาด้วย แต่นี้อิติตัวนี้มาจากไหนก็มาจากตรงนี้นะ เออเสร็จแล้วตอนที่เราเปิดตรง ตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ ใช้วัจนังมาเปิดตรงนี้นะคะ แล้วตัวนามังอะค่ะ นามังเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนคะ อยู่หน้ากะละธาตุ กะละธาตุเนี่ยแปลว่า เอ่อ กระทำนะคะ หรือว่าแปลว่าทำก็ได้นะคะ อ่า หรือว่ากระทำก็ได้ อันนี้มันจะมีนามังอยู่ข้างหน้า นามังอยู่หน้ากาลธาตุเมื่อไหร่ ตัวนี้จะเป็นวิกติกัมมะ อ่า ก็แปลว่าอะไร แปลว่าให้เป็น ไม่ใช่วิกติกตานะ ถ้าเป็นวิกติกมะจะมีคำว่าให้แล้วก็เป็น แต่ถ้าเป็นวิกติกตาเนี่ยจะแปลว่าเป็น ในกรณีไหนเป็นวิกติกตานะคะ อันนี้เราจำเอ่อเรื่องราวได้แล้วนะ เป็นลักษณะนี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นเราเห็นนามังมานะ เราก็ต้องทำไมคะ ขึ้นวัจนังมาเปิดเลยคะ เปิดตรงฟันหนูเนี่ยอิตินะคะ เอาสองตัวนี้มาเปิดนะคะ ทำแบบเดิมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ต่อนะคะ เราเห็นมีฟันหนูใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ขึ้นวัจนังมา แล้วก็ทำดอก กุหลาบขึ้นมาให้รู้ว่า ตรงนี้นะวัจนัง เอ่อ เราโยกมา แล้วเอาอิติมาด้วยนะคะ สองตัวนี้นะคะ หนึ่ง สอง เนี่ย มาทำไมคะ เปิดตรงฟันหนู นะ แล้วพอเราเข้าไปด้านในเนี่ย เข้าไปด้านใน เราก็บอกแล้วว่า เลขในเนี่ย ตรงเนี้ยฟันหนู ฟันหนูดูตรงไหน ดูตรงฟันหนูเนี่ย เป็นเลขในใช่ไหมคะ ตอนเปิดเนี่ย แล้วตอนนี้อิติเนี่ยตอนปิด อันนี้ตอนเปิด ตอนเปิดเนี่ยเลขในดูตรงฟันหนู ตอนปิดดูตรงอิติ อิติดูตรงตัวตอเต่าสระอิ แล้วข้างหน้าเขาเป็นอะไรคะ เป็นสระเสียงอะไรคะ สระตัวนี้เป็นเสียงยาว นะคะ เสียงยาวนะคะ สระนะคะ สระเสียงยาวเนี่ยเป็นสระโอเนี่ย แปลว่าติตัวนี้คืออิตินะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำลักษณะนี้นะคะ แล้วนามังอยู่หน้าใคร นามังอยู่หน้าตัวเนี้ยกะตะ กะตะนี่มาจากกาลธาตุ กาลธาตุในความเลยคะกระทำ อันนี้อยู่หน้ากาลธาตุใช่ไหมคะ เออเสร็จแล้วตัวนี้เขาลงอะไรคะ ลงตวาปัจจัย นะคะ ตวาปัจจัยก็แปลว่าแล้ว เป็นอดีต นะคะ เป็นอะไรคะ เป็นเอ่อตูนาทิปัจจัย มีสามตัวนะคะ อ่า ก็มีตูนะ แล้วก็ตวา แล้วก็อะไรคะ ตะวานะ สามตัวเนี้ย เป็นตูนาทิปัจจัย อันนี้เราก็เห็นแล้วนะว่ากะตะมาจากอะไร มาจากกาลธาตุนะคะ แล้วก็ลบอะไรคะ ลบละเนี่ย ลบที่สุดธาตุนะ อันนี้เป็นต้นธาตุนะคะ เนี่ยกอไก่ รอเรือเป็นที่สุดธาตุ เนี่ย ที่สุดธาตุ ก็ก็ลบ นะคะ ลบที่สุดธาตุอย่างนี้นะคะ ก็ลบรอเรือ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มแปลจากประโยคนี้ก่อนเลยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ อัปปละภาเค เพราะเราเห็นสระเอนะคะ เราใส่เลขเจ็ดเลย แล้วตัวเนี้ยถ้าเราตัดตัววิพัฒน์ออกเนี่ย ศัพท์หลังเนี่ย ศัพท์หลังเนี่ย เราก็จะมาดูว่าเป็น เป็นปุงลิง หรือเป็นอิทธิลิง หรือเป็นนปุงนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรคะ ภาคะเนี่ยเป็นปุงลิงนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นปุงลิง แล้วก็เป็นสระเอ ก็เจ็ดสัตตมีวิพัฒน์นะ แล้วก็เป็นอะไรคะ เอกวจนะ นะคะแล้วก็เป็นสัตตมีวิภัตติ แล้วก็ปุงลิงแล้วตัวศัพท์ที่อยู่ข้างหน้าเขาอะค่ะ ตัวเนี้ยอัปปละเป็นอะไรคะเป็นวิเศษณะตอนนี้ศัพท์ทั้งหมดเนี่ยทั้งคำเลยเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นสมาสนะตอนนี้เวลาสมาสเนี่ยของเดิมเขาเนี่ยค่ะของเดิมเขาจะมีศัพท์ไอ้นี่หนึ่งตัวใช่ไหมคะและอันนี้หนึ่งตัวใช่ไหมคะอันนี้หนึ่งตัวนี้คือภาคใช่ไหมคะภาคะนะคะเนี่ย ตัวนี้อัปปละอัปปละเนี่ยเป็นวิเศษณะอยู่ในไหนคะอยู่ใน อนิยม อันนี้อนิยมมีกี่ตัวคะ อนิยมมีสิบสามตัว อันนี้อยู่ในอนิยมนะเสร็จแล้วเวลาตัวเนี้ยคือวิเศษณะก็เรียกว่าคุณนาม นะคะ อ่าอันนี้คือคุณนาม แล้วก็ตามด้วยอะไรคะนามนาม นะอันนี้นะคะเข้าใจไหมคะตรงนี้นะคะอ่าเรามาดูใหม่ พอมันเลื่อนแล้วก็จะหาไม่เจอ ตัวนี้นะคะเป็นอะไรคะเป็นวิเศษณะตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นนามเนี่ยเออก็คือวิเศษณะอากนามอย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้ถ้าวิเศษณะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยนามนามเนี่ยเขาเรียกว่าวิ บุกรรมวิบุกรรมก็คือวิเศษณะบุพบทกรรมทารยสมาสนะคะทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นสมาสเวลาเกิดพอผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเกิดคำใหม่คำใหม่นี้ก็จะมีคำแปลขึ้นมา แล้วตัวเนี้ยตรงเอ่อพอเป็นอย่างนี้นะคะลักษณะเป็นอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นกาลสตมีด้วยนะคะถ้าเป็นลักษณะนี้อ่ะเราก็มาแปลกัน อันนี้เราก็มาแปลตั้งแต่อ่าอัปปละภาเคนะคะเราเห็นสระเอใช่ไหมคะอ่าแล้วก็แปลว่าในใช่ไหมในที่นี้ก็เป็นกาลสตมีก็แปลว่าในการนะคะเนี่ยในการแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเชื่อมอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมคะอันเป็นเลยค่ะอันเป็นส่วนเอ่อภาคเนี่ยค่ะแปลว่าส่วน อ่าเนี่ยนะคะภาคะเนี่ย แปลว่าส่วน เอ่อในก็คือตัวนี้นะคะเจ็ดสตมีนะคะในการอันเป็นส่วนแล้วก็อื่นอีกอื่นอีกคือตัวอัปปละนะคะที่เป็นอะไรคะเป็นวิเศษณะเป็นอนิยม อนิยมวิเศษณะนะคะตัวนี้นะคะอนิยม มันมีนิยมกับอนิยมนะคะแล้วก็เป็นวิเศษณะนะคะ วิเศษณะแล้วก็สรรพนาม นะคะวิเศษณะสรรพนามอันนี้แปลว่าอื่นอีกอปละภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีกนะคะเสร็จแล้วเราก็มาดูต่อ อันนี้คือเราแปลอะไรก่อนคะเลขนอกเลขนอกคือเราแปลนิบาต ไม่มี เราก็แปลกาลสัตตมี นะกาลสัตตมีคือตัวนี้นะเสร็จแล้วต่อมาเราก็แปลประธานอ่าแล้วก็หาประธานในประโยคไม่มีก็โยกมา นะคะประธานเนี่ย มันไม่มีเราต้องยกมาแล้วตัวนี้มาจากไหนมาจากตัวที่ดูตรงนี้ก่อน เอ่อลัพพิเนี่ยเป็นกริยาคุมภาคดูตรงจุด full stop ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอะไรคะเขาเป็นเอกวจนะ เพราะฉะนั้นตัวที่โยกมาตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะเอกวจนะพอเข้าใจไหมคะเสร็จแล้วก็ไปดูประโยคที่แล้ว แล้วก็เปิดไปดูประโยคที่แล้วสมมุติว่าเราเห็นประโยคที่แล้วที่เราเพิ่งเรียนมาเนี่ยนะเราก็ดูเนี่ยเศรษฐีใช่ไหมก็แปลว่านี่เป็นเอกวจนะเหมือนกันกับตรงนี้เราก็เอาตัวนี้มาเลยโยกมาเลยตรงนี้นะคะประธานเนี่ยเราต้องได้ตัวประธานนะประธานได้มาจากไหนได้มาจากตัวเนี้ยกริยาคุมภาคเพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็นเอกวจนะอันนี้ก็ต้องเป็นเอกวจนะเหมือนกันนะคะ ต่อมาพอเราได้ประธานเราก็แปลตัวนี้ก่อนพอเราแปลตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะ ตัวต่อมาตรงเนี้ยเราก็กั้นช่วงนี้ไว้นะเราก็แปลจากตรงไหนมาคะเราก็แปลไล่เนี่ย แปลกาลสัตตมีก่อนใช่ไหมคะพอเราแปลกาลสัตตมีเสร็จ เออเราก็แปลอะไรคะแปลประธานใช่ไหมคะแล้วค่อยมาแปลอะไรคะแปลกริยาคุมภาคแล้วก็ลูกศรไปทางทางซ้ายมือถูกไหมคะพอเราแปลกริยาคุมภาคเสร็จแล้วก็มาทางนี้เลยเพราะอะไรคะเพราะว่าตรงข้างหน้าของตัวเศรษฐีอะค่ะประธานอะไม่มีอะไรคะไม่มีขยายประธานถูกไหมเราก็ข้ามไปเลยก็กิริยาในระหว่างทำไมคะไม่มีเราก็ข้ามมาตรงไหนคะกริยาคุมภาคแล้วก็ตามด้วยตัวเนี้ยสองตัวนี้คืออะไรคะ ขยายกริยาคุมภาคตัวนี้ขยายกริยาคุมภาคตัวนี้ก็ขยายกริยาคุมภาคนะ เราก็เริ่มแปลเลยนะคะอัปละภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีกอื่นอีกคือในหน้าอัปละนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็คืออะไรคะ ส่วนนั้นนี้คือภาคะนะคะแล้วตัวในนี่คือสระเอเนี่ยนะคะสัตตมีวิภัตติแล้วตัวเนี้ยเขาเป็นอะไรคะเป็นกาลสัตตมีในการอันเป็นส่วนอื่นอีกเศรษฐีคือโยกมานะคะเศรษฐีอันว่านะคะเป็นปัทมาวิภัตติแต่ว่าอันว่าอันว่าเศรษฐี ละพิได้แล้วละพิตัวเนี้ยนะคะเห็นไหมคะ อันเนี้ยเป็นอะไรคะเป็นกิยาคุมภาคตัวเขาเองคือละพธาตุละพธาตุเนี่ย เขาแปลว่าอะไรแปลว่าได้นะคะแปลว่าได้ แล้วตอนนี้อาชัตนีแปลว่าอะไรอาชัตนีตัวเนี้ยแปลว่าแล้วแล้วธรรมดาเนี่ยเขาลงอะไรคะลง อีใช่ไหมคะลง อีเสร็จแล้วเขาก็รัดสะ อีเป็นอีแต่ก่อนอื่นเราต้องลงอะก่อนอะอะไรคะอะปัจจัย อาปัจจัยในไหนคะในกัตตุวาจกโอเคไหมพอเข้าใจนะเราก็ใส่เลยว่า ลภิเนี่ยกริยาตัวนี้เป็นกัตตุวาจกนะแล้วก็ลงอีอชตนีแล้วก็พอลงอีเสร็จเราก็รัสสะอะไรคะ รัสสะอี ให้เป็นอี รัสสะอีให้เป็นอีนะคะอย่างนี้นะคะเราก็เลยกลายเป็นสระอีนะแล้วเราก็มาต่อด้วยแปลตัวนี้โอเคไหมคะอันนี้ก็แปลว่าอะไรคะลภิแปลว่าได้แล้วนะอ่ามาดูต่อนะคะ อ่าละพิได้แล้วเสร็จแล้วตัวที่เราแปลต่อคือตัว ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะปุตตังแล้วก็ตามด้วยอัญญังอ่าอันนี้อันนี้ไม่ได้ลบลบอันนี้นะเดี๋ยวค่อยแก้ให้นะคะเพราะตรงนี้ต้องไม่มีเชิงนะคะเพราะเป็นบาลี อ่าทีนี้เราก็มาแปลต่อนะคะปุตตังเนี่ยตัวปุตตังเนี่ยตัวตัวนิคหิตเนี่ยเห็นไหมคะตัวนี้ก็คือทุติยาวิภัตติก็แปลว่าซึ่งเพราะว่าได้เนี่ยได้เนี่ยเป็นอะไรคะเป็นธาตุใช่ไหมคะ ละพระธาตุละพระธาตุเนี่ยเป็นธาตุอะไรคะเรียกหากรรม นะคะเรียกหากรรมและกรรมเนี่ยที่เรียกหากรรมจะเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าสกรรมธาตุ นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องกรรมก็คือทุติยาคือซึ่ง ทุติยาเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมทุกตัวนะคะเฉพาะซึ่งนะคะถึงเป็นกรรมนะคะแล้วก็แบบว่าได้ได้ก็ต้องซึ่งได้ก็คือซึ่งนะแล้วปุตตะแปลว่าบุตรก็ซึ่งบุตรแล้วตอนนี้อันยังเนี่ยค่ะอันเนี้ยอันนี้น่ะเราก็เขียนตามตัวนี้เลยนะคะเพราะว่ามันต้องเป็นอะไรคะ แต่งตัวตามกันนะคะเพราะฉะนั้นตัวอัญญะเนี่ยแปลว่าอื่นนะคะอันนี้อยู่ในไหนคะ อยู่ในไหนคะเป็นวิเศษณะใช่ไหมคะเป็นอนิยมนะคะที่มันมีสิบสามตัวนะคะเราต้องท่องให้ได้อันนี้นะคะแล้วก็แปลว่าอื่นนะคะ อ่าตอนนี้ต่อมานะคะอันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะเออเราก็ได้ตรงตรงจุดนี้ไปแล้วนะตรงเนี้ย ประโยคนี้นะคะต่อมาประโยคนี้เราก็จะต้องหาอะไรคะเลขนอกนะคะเวลาเราเห็นเลขนอกตรงเนี้ย เออเราจะไม่มีประธานไม่ได้เพราะตรงนี้คือเลขนอกแต่ข้างในนี่คือเลขใน เลขในก็ต้องมีอะไรคะก็ต้องมีของเขาเองอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้เลขนอกเนี่ยเราดูเลขนอกก่อนเลขนอกเนี่ยหาประธานขึ้นมาวิธีหาประธานตรงนี้เราดูยังไงเราดูอันนี้ประโยคที่แล้วเป็นเลขอะไรคะเป็นเลขนอกเราก็ใช้ประธานตัวเดิมก็คือเศรษฐีตัวเดิม เพราะว่าไม่ได้ว่าเอ่อคนนี้พูดกับอีกคนหนึ่งไม่ใช่ไม่มีเครื่องหมายคำพูดเห็นไหมคะไม่มีฟันหนูถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเลขนอกกับเลขนอกเหมือนกันก็ใช้ประธานตัวเดิมก็เป็นเศรษฐีแล้วเสร็จแล้วเราก็มาดูเอ่อตัวเศรษฐีตัวนี้นะคะตอนนี้เศรษฐีตัวเนี้ย เขาอ่ะเอ่อตอนที่เราจะเปิดตรงเนี้ยค่ะ เราก็จะใช้คำว่ากัตตวานะคะ ซึ่งเป็นอะไรคะเป็นกริยาในระหว่างนำมาเปิดนะคะแต่นี้เวลาเขามาเปิดตรงเนี้ยนะเราก็จะต้องขึ้นอะไรคะที่เมื่อกี้บอกประโยคตั้งชื่อและเห็นนามังใช่ไหมคะเราก็จะต้องขึ้นวัจนังเสมอนะวัจนังเนี่ยเราทำออดอกกุหลาบไว้นะเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยขึ้นวัจนังเสมอในการเปิดตัวนี้นะแต่ก่อนอื่นที่จะเปิดตรงนี้เราต้องทำตรงนี้ให้ขึ้นมาให้เรียบร้อยก่อน เราเห็นตัวนี้มีเงาใช่ไหมคะเงาตัวนี้เป็นวิเศษณะเป็นอะไรคะเป็นตะศัพท์ อ่าเป็นอะไรคะนิยม นะคะตัวนี้นะคะตะศัพท์เป็นนิยมแล้วใครอะไรคะวิเศษณะสรรพนามถูกไหมคะ เอ่อตัวนี้เป็นหกคือฉัตถีวิพัฒน์ตัวที่เราโยกมาก็ต้องเป็นอะไรคะ ตัวเนี้ยโยกมาก็ต้องเป็นหกเหมือนกันดูตรงนี้นะคะสะสะอันนี้แปลว่าบุตรใช่ไหมคะอันนี้สะสะแปลว่าของ นะของอะไรคะของบุตรแล้วอะไรคะนั้น นะคะอันนี้แปลว่านั้นนะคะตะศัพท์แปลว่านั้น เสร็จแล้วพอพอเราได้ด้านนอกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาต่อตรงด้านด้านที่เราจะเปิดตรงวัจนังแล้วก็เอาตัวเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ยศัพท์ตัวเนี้ยเป็นสนธิกันนะคะพอเป็นสนธิกันเราต้องแยกออกมาเป็นยังไงคะถ้าเป็นสนธิก็ต้องแยกออกมาเป็นสองศัพท์ นะเราก็ดูติตัวนี้ว่าเป็นอิติหรือเปล่าก็ดูสระโอเป็นเสียงยาวเพราะฉะนั้นติตัวนี้ก็คืออิติถูกไหมคะแต่ตัวของเขาเองอ่ะเป็นชื่อเนี่ยจุลปาโลเนี่ยอ่าเขาก็เป็นอะไรคะเป็นสระโอเหมือนเดิมเห็นไหมคะตรงนี้สระโอเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอะไรคะเป็นอารัปนะอานี่ย่อมาจากอารัปนะนะคะแล้วตัวนี้เป็นอิติสำหรับตอนเปิดแล้วก็สำหรับตอนปิดนะคะอิติเนี่ย อิติตอนปิดก็เป็นดังนี้ตอนเปิดก็ว่านะคะแต่ว่าเราต้องขึ้นวจนังนะคะวจนังแล้วก็อิติเพื่อนำมาเปิดตรงนี้โอเคไหมคะ แล้วก็เรามาแปลต่อประโยคที่สองนะคะ อ่าประโยคที่สองแล้วก็มาแปลตรงนี้เลยนะคะ อ่าเรามาดูนี้เศรษฐีคือเราโยกมาจากตัวเดิมนะคะ อ่าเสร็จแล้วอันว่าเศรษฐีเราก็เปิดด้วยกัตตวาก่อนนะตัวกัตตวาเนี่ยเราต้องเอากิยาในระหว่างมาก่อนนะคะกระทำแล้วแล้วเราก็เอาตัววัจนังคือพูดง่ายๆต้องมีกัตตวาแล้ววัจนังเนี่ยซึ่งอะไรคะซึ่งคำ พอเข้าใจไหมคะตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นทุติยาตัวกัตตะนี่มาจากกาลธาตุใช่ไหมคะแปลว่ากระทำนะตวาแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว อ่ะพอเราขึ้นตัวกิยาในระหว่างคือกัตตวา เราจะต้องทำไมคะทำอะไรก็หาอะไรคะหาซึ่งใช่ไหมคะหมายความว่ากาลธาตุเนี่ยเขาทำไมคะ เขาเป็นเอ่อธาตุที่เรียกหากรรมก็ต้องเป็นซึ่งก็คือตัวนี้นิคหิตอย่างเงี้ยนะคะทุติยาวิภัตติก็เรียกหาซึ่งวจนะแปลว่าคำแล้วตัวเมื่อกี้คืออิติก็แปลว่าว่าเวลาเราชำนาญแล้วเราไม่ต้องมาใส่คำว่าอิติว่านะคะเราก็เป็นว่าไปเลยนะคะในกรณียกศัพท์แต่ต่อมาพอเราเปิดเข้าไปข้างในเราเห็นตรงนี้เป็นอารัปนะใช่ไหมคะอารัปนะเนี่ยตัวเนี้ยจุลปาโลใช่ไหมคะแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยในกรณีเนี้ยเขาเป็นประธานนะคะหมายถึงว่าตัว ตัวนี้เเราไม่ถือว่าเป็นอารัปนะนะถือว่าในกรณีนี้เขาเป็นประธานนะคะเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อน อ่าเดี๋ยวนะคะอยู่ตรงนี้ อ่าเนี่ยนะคะ เออเดี๋ยวนะคะ อ่าโอเคนะคะแล้วก็ได้นี่มา อันนี้นะคะอันนี้เราเอาเป็นเลขหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็เอาเป็นเลขหนึ่งนะคะ เป็นเลขหนึ่งแล้วก็เป็นเอ่อปุงลิงนะคะ ปุงลิงแล้วก็เลขหนึ่งนะคะอ่าอันนี้เราจะไม่ได้เอาเป็นอารัปนะอันนี้จะเป็นประโยคลิงคถะนะคะ อ่าต่อมาตรงนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ อ่าเราเห็นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเอ่อจุลปาโลเนี่ยค่ะเอ่อตัวนี้เราจะไม่เป็นอารัปนะนะคะเราจะเป็นเอ่อประธานนะคะก็แปลว่าอันว่าจุลปาละแล้วก็ตัดตัวเครื่องหมายสระโอออกนะคะอันว่าจุลปาละแต่นี้เขามีแต่ประธานใช่ไหมคะแต่ไม่มีอะไรคะไม่มีกริยาคุมภาคเราก็เรียกประโยคตัวนี้เลยนะคะว่าอะไรคะประโยคลิงคัถะนะคะ อ่าเรียกว่าประโยคลิงคัถะนะคะก็คือมีแต่ประธานถูกไหมคะแล้วก็อิติดังนี้โอเคไหมแล้วก็มาดูต่อตรงนี้นะคะอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นประโยคลิงคัถะนะคะพอพอเราขึ้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมสองตัวนี้ขึ้นก่อนที่เราจะขึ้นตรงวัจนังวัจนังมันเป็นอะไรคะ เออมันเป็นนปุงใช่ไหมมันเป็นนามใช่ไหมคะมันไม่ได้เป็นกิริยาเราก็ต้องหากิริยากิริยาโจทย์ให้มาคือกัตตวาแล้วเอากัตตวาเนี่ยมาเปิดใช่ไหมคะแต่เราต้องมีอะไรมีวัจนังด้วยเพราะว่ามันเป็นประโยคตั้งชื่อแล้วก็ตามด้วยอิติอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เปิดตรงนี้นะไม่ใช่อยู่ๆเราจะเอานามกับอิติมาเปิดได้เลยเราจะต้องมีกิริยาในระหว่างนะคะมาเปิดหรือไม่ก็เป็นกิริยาคุมภาคในที่นี้เขาให้กัตตวามาต้องใช้กัตตวามาเปิดนะ แล้วตอนนี้พอเอ่อนามังเนี่ยเอ่อนามังเนี่ยอยู่ข้างหน้ากับเอ่อกาลธาตุใช่ไหมคะเขาก็เลยเป็นวิกติกัมมะตรงนี้แปลว่าอะไรคะให้เป็น นะคะแล้วตัวนามะเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าชื่อหรือแปลว่าชื่อว่าให้เป็นชื่อนะคะอ่าแล้วก็มาแปลต่อตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวนี้นะคะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีกัตวากระทำแล้ววัจนังซึ่งคำอิติว่าจุลปาโลอันว่าจุลปาละอิติดังนี้นามัง ให้เป็นชื่อนะคะพอนามังให้เป็นชื่อเสร็จแล้วก็ค่อยมา ตัสสะปุตตสะของบุตรนั้นนะแล้วก็มาต่อตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะตั้งแต่ตรงนี้มานะคะถึงตรงนี้เลยนะคะเสร็จแล้วพอเราแปลตรงนี้จบหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาแปลตัวนี้อ่าแล้วก็จะเห็นตรงนี้มันเป็นเงามันเราก็ต้องโยกตัวนามมา เงาก็คือตัววิเศษณะ เอ่อต้องอยู่ข้างหน้านามใช่ไหมคะแล้วก็ทำลูกศรไว้อย่างนี้ ตัวนี้เห็นเป็นสัตว์
อาจารย์คะจะหมดแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราออกกันก่อนอีกสองนาทีนะอิอิตละสะสะนะแล้วก็ปุตตะสะเห็นไหมคะตรงเนี้ยเป็นหกตรงนี้ก็เป็นหกนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเอ่อเราก็จะเห็นว่าสะสะเหมือนกันเราก็เอาตัวนี้กับตัวเนี้ยโยกมาเพื่อที่จะรู้ว่าเอ่อวิเศษณะกับนามนะคะเราก็เห็นเงาเมื่อไหร่ต้องโยกตัวจริงมาเมื่อนั้น เสร็จแล้วพอเราจะเปิดตรงนี้เรา เห็นนามังกับกาลธาตุใช่ไหมคะเราก็รู้ทันทีว่าอันนี้เป็นประโยคอะไรคะตั้งชื่อพอเป็นประโยคตั้งชื่อปุ๊บเราก็จะต้องไอตัวเนี้ยอ่ากิยาใช่ไหมแล้วก็วัจนังแล้วก็อิติเอามาทำไมคะเอามาเปิดตรงฟันหนูตรงนี้พอเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ก็จะต้องเป็นอะไรคะตรงนี้ก็ต้องเป็นประธานใช่ไหมคะเป็นปุงลิงนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งนะคะก็เป็นเอ่อ เป็นประธานก็คือปุงลิงนะคะปัทมาวิภัตติแล้วก็เป็นหนึ่งนะคะปัทมาวิภัตติคือหนึ่งนะคะที่เราแทนที่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะออกกันก่อนนะคะแล้วก็